โอเคนะฮะ คุณกำลังรับชม Koonguy Channel กับเกม Animal Crossing อิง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  โอเค เอ้ยลืมปุ่มละ โอเค เราก็จะมาต่อกันนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็เล่นประมาณ1 ทุ่ม 1 ทุ่มกว่าๆนะพ่อแม่ไม่อยู่พ่อแม่ไปกิน MK ถามว่าทำไมผมไม่ไปก็อยากอยู่บ้าน cast เกมอ่ะ โอ้โห อันนี้ถามว่าผมไปได้มาไงก็ที่เราไปส่งของให้ครับ แล้วลูกค้าให้เรามาโหดูเขาให้ลูกโต๊ะลูกสนุกมา เขาให้เรา item เราสองอย่างไหน เอิมว้าวเราได้ผมมาด้วย สำหรับนี่ก็เป็นเสื้อที่เริ่มแรกของเราหยิบ โอเคใส่ นะฮะโอเค ถามว่าทำไมต้องรีบ cast ตอนประมาณ1 ทุ่มนะฮะ ก็ถ้าเกิดไม่รีบ cast เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะฮะในคลิปที่แล้วผมจะเข้าร้านของลุงทอมนุกเนี่ย มันประมาณ5 ทุ่มผม cast ตอนนั้นตี 3กว่ามันไม่เข้าแล้วมันเปิด4 โมงเย็นถึง4 โมงเย็นถึงเอ้ย8 โมงเช้าถึง5 ทุ่มนะ เกมนี้เขาอิงหลักความจริงมากโอเคตอนนี้เราก็เอาเสื้อทำงานเราแขวนไว้เปิดไฟหน่อย โชเดะเอา โชเดะโอเคสวยเลยห้อง โอเคนะฮะเราก็จะไปซื้อ เก็บของขายกัน โอเค ก็เว้นว่างมา2 วันเลยนะสำหรับเกมนี้โอเค นี่อะไรเนี่ย โยนทิ้งแม่ง โยนทิ้งแม่งได้ไหมเนี่ย เก็บไว้ก่อนก็ได้ นะฮะเราก็เก็บผลไม้ไปขายกับลุงทอมนุก นะ พวกหอยก็ได้โอเค เก็บกวตัวอะไรวะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะที่อ้อ กับผมไม่เคยได้เล่นนานแล้วโอเค พี่วีมาทำอะไรครับพี่วีมันตกปลาเหรอเนี่ย โอ้โอเคแต่คลิปนี้จะโชว์ขุดฟอส เก็บตังค์ซื้อฟอสซิลนะฮะ โอเคเราก็ถ้าเกิดเดินตามริมน้ำเราจะเห็นเงาปลาอยู่เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวหิ่งห้อยเอ้ยเดี๋ยวเอาของเต็มเฮ้ยหิ่งห้อยกำ มีหิ่งห้อยด้วยเหรอไม่เคยเจอเลยกำ โอเคเราก็ไป ขายของกันก่อนนะฮะ ก่อนอื่นเราเปิดบ้านนี้ดูก่อนเฮ้ยบ้านใคร เงียบ มีคนย้ายมาอยู่ใหม่นะครับ ชื่อว่าอลิสกรรมอลิส <laughs> เป็นหนูอันนี้อลิสโอ้โห นะฮะโอ้โห เขาแนะนำนะฮะเขาชื่ออลิส นะฮะ เขาบอกเขากลัวความมืดประมาณนี้ใช่ไหม กระซิบบอกฉันสิ คิวมี่ <laughs> โอเค นะฮะพรุ่งนี้ให้มาหาเหรอประมาณนั้น โอเคนะฮะ มีเสียงมอไซค์บ้างก็ต้องขออภัยนะฮะ คนชาวบ้านแถวบ้านเขายังไม่นอนกันเลย เพราะขับมอไซค์แว้นแว้นแว้นกันมันเลยนะ โอเค เราก็ดู map กันนะฮะ มีอะไรย้ายขึ้นมาเพิ่มหรือเปล่า โอเค มีบ้านชาวบ้านเพิ่มมาแค่หลังเดียวนะฮะ โอเค ตอนนี้ช่อง Inventory เราเต็มนะฮะ เราก็เอาของไปขายนะ ร้านค้าอยู่ไหนอ่ะ นี่ไง โอเคนะฮะ ในเมื่อเราเข้าร้านทำหมดแล้วเขาจะซักว่ายินดีต้อนรับประมาณนี้ โอเค เราก็ โอเค I want ฉันต้องการขายของนะฮะ โอเค เดี๋ยว แม่ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมชอบมากเลย เวลาขายของ ลากไป ไม่จำเป็นแล้วผมนี้ขายทิ้ง ขายหมดตัว มีเท่าไหร่กูขายหมดอะ กูรวยอะ กูล็อกอะ ทำไมอะ กูอยากรวย นะฮะ เราก็ลากไปให้หมดเลย โอเค เขาจะบอกว่าหมดนี่ขายได้ 1,700 บาท เป็นไง เก็บของมาขาย ทำงานได้กว่า ได้เงินดีกว่าทำงานใช้นี่อีกนะฮะ เราก็ต้องซื้อของไปใช้มั่งนะครับ โอเค โอเคนะฮะ เดี๋ยวขอแนะนำกัน นี่คือเครื่อง Tom Nook Point System นะฮะ ตอนนี้เราจะมี นี่ครับบอกเห็นไหม Tom Nook Point System นี่เราก็กดไป เรามี point อยู่0นะฮะ เขาต้องการอีก 300 point ร้านเขาถึงจะอัปเกรด ก็ใช้จ่ายประมาณ 25,000 แหละครับ สำหรับร้านนี้ถึงจะอัปเกรดครั้งหนึ่ง โอเค เราซื้อ shovel ราคา 500 บาทเอง โหถูก แล้วเราจะไปขุดซากฟอสซิลกัน โอเค นะฮะ เดี๋ยวครับลุง ไม่ต้องสอน นะ กูเล่นเป็น เชี่ย กูเล่นเป็น เร็วๆ ครับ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  โอ้โห ยิกเลย จูบปากลุงดูดื่ม ไม่ใช่ละ เอ้า มึงจะเดินอ้อมทำไมเนี่ย โอเค 500 บาท โอเคครับ ซื้อเลย ฉันต้องการซื้อ โอเค นะฮะ ถ้าร้านข้างๆนี้ หลายคนอาจจะเคยเห็นนะฮะ ในคลิปที่แล้ว อาจจะสงสัยว่ามันคือร้านอะไรกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูณบัดนาวนะฮะ เอาเถอะครับ สอนเยอะจังครับ รู้ครับ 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 จะบังทำไมวะเนี่ย นี่ ครับ ว่ะ ตอนนี้เราคงมีประมาณ 10 point แล้วล่ะ อุ้ย ตกใจพี่วี อุ้ย ตกใจ สะดุ้งเลย แม่ หน้าตาเขาเหี้ยจริง นี่จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะฮะ เห็นไหม a b e l Sister นะฮะ จะมีเสื้อผ้าขาย นี่มีร่มขายด้วย เฮ้ย หมวกงัวเท่ว่ะ เท่าไหร่อ่ะ อุ้ย160เองซื้อเลย เฮ้ย มันมีให้ลองก่อน ไม่ลองซื้อเลย เราสด เรามั่นใจว่ามันต้องเท่ ไง หล่อเลย หล่อเลยอ่ะ จริงๆ ถอยสิครับ ลมนี่เราไม่ต้องซื้อหรอก เราเป็นผู้ชายซะอย่าง เดินตากฝนพระเอก MV ดี นะฮะ ปึก ไอ้นี่ก็เหมือนโจรจริง โอเค ต่อไปเราจะไปข้างบ้านเราเพื่อทำการขุดซากฟอสซิลนะฮะ โอเค ไหนซากฟอสซิล นี่ไง shovel เราก็ทำการหยิบ shovel มาใส่ที่ตัวเรา เห็นไหม ชึบ โอเค เดี๋ยวเอากัน เห็นไหมเนี่ย ผมเล่นประมาณ ทุ่ม52 นาทีนะฮะ โอเค เนี่ยก็ดูซะว่าเวลามัน โอ้โห โคตรสมจริงเลยเนี่ย เห็นไหม ตอนเนี้ย เวลาอัดผมอยู่ก็ตี ทุ่ม52 นาทีนะฮะ โอเค ขุดเลย ไม่ได้ฟอสซิลใช่ไหม เราได้เมล็ดอะไรสักอย่างนะครับ ไม่ใช่ฟอสซิลอันนี้ อันนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันเลยว่าทำอะไรได้ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินตามหา ไอเทมกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินตามหาหลุมฟอสซิลกัน แล้วก็ เฮ้ย ผิดอันละ เดี๋ยวเราจะเดินตามหาซากฟอสซิล แล้วก็เก็บผลไม้ภายในตัวนะฮะ โอเค ดึมดึม งับ เก็บ เก็บ อย่าโดครับ อย่าโด อย่าโด ได้โปรด พีซ พีซ เราก็เดินขึ้นไปเลยนะครับ อีนี่ก็คุมนี่ได้ งับ เก็บ เก็บ เก็บนะฮะ โอเค เราก็เดินต่อไป ผลไม้เกมนี้ก็จะเป็นฤดูไปนะฮะ ก็เหมือนกับ Neo Harvest Moon แหละมั้ง แต่เล่นชิวๆมากกว่านะ มันก็มีที่จับแมลงไว้จับหิ่งห้อย อ๋อ ผมนึกออกแล้ว มีที่จับแมลง จับหิ่งห้อยนี่เอง โอเค โอเค เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ ดอกไม้เน่า นะฮะ เกมนี้ถ้าเกิดเราเล่นไปนานๆจะมีวัชพืชขึ้นด้วยนะ ก็เป็นพวกต้นหญ้าเนี่ยแหละ ต้องหมั่นทำความสะอาดเมืองด้วยนะจ๊ะ โอเค กระเป๋าเต็ม โอเคนะฮะ เราก็ทิ้งไว้ <laughs> ที่นี่ไงเจอละ เฮ้ ซากฟอสซิลโอเค เฮ้ย แค่นี้เราก็มีช่องว่างแล้ว ผิดแล้วครับขุดผิดแล้วครับ นี่ เราก็จะได้ซากฟอสซิลนะฮะ เสร็จแล้วควรกบด้วยนะครับ แป๊บเดียวไม่เสียเวลาหรอกโอเค แล้วเราก็เดินไปให้พิพิธภัณฑ์กันเลย ถ้าจำไม่ผิดต้องข้ามแม่น้ำไปอีก โคตรเท่เลย เอาเท่ไปไหน สะพานแล้วครับ นั่นไง เนี่ยเห็นไหมวัชพืชบอกแล้ว นี่หนึ่งทิ้งด้วย เราเข้าไปพิพิธภัณฑ์ของลุงนกฮูกกันเลยนะฮะ โอเค วันนี้จะมาพรีวิวที่นี่เลยด้วยเลยนะฮะโอเค เราก็จะเห็นว่าในนี้จะเป็นผับนะฮะโอเค เนี่ยปกติถ้าเกิดเล่นประมาณวันเสาร์เที่ยงคืนเนี่ยมันจะมีนักร้องมาร้องเพลงอยู่ตรงเนี้ย โอเคเราก็สั่งอะไรได้แต่เราไม่สั่งนะฮะเรายากจนอยู่ โอเค ส่วนที่หลังเดี๋ยวผมขอนี่ชื่อหลังนะฮะ โอเค เราก็จะมาตรวจสอบซากฟอสซิลกันเลย ง่ายๆนะฮะเพียงแค่เช็คกับฟอสซิล ไวๆครับ ผมเกลียดมากเลยเนี่ยถ้าเกิดมาตรงนี้ทีคุยทีเป็นชาติอะจริงๆยิ้มยิ้มหอมกินดอกลาเวนเดอร์ นาฬิกาเอ้ยจำเพื่อสังเกตนาฬิกาข้างหลังตรงเนี้ยแม่งก็สมจริง โอ้โห แม่งเอาสมจริงไปไหนอะเกม Call of Duty ยังต้องกลับตีเนี่ยจริงๆโอเคเราก็เอาฟอสซิลให้ตรวจสอบไปเลย เข้าไป โอเค ไอ้นี่เหรอโอ้ไม่เย่เย่โอ้เย่ โอ้ นี่มันเป็นกระดูกแมมมอธกำโอ้โห นี่โชคดีขนาดหนักเลยนะจริง แล้วนกลุงนกฮูกทุกครั้งที่เรามาให้เนี่ยเขาก็จะอ้อนวอนขอให้เราไว้ที่พิพิธภัณฑ์เขาหรือเราจะเอาไปขายกับลุงทอมนุก ขายทอมนุกได้ราคาเยอะมากครับแต่ผม ขอให้พิพิธภัณฑ์ครับ เพราะว่าผมชอบสะสมอะไรอย่างนี้แล้วผมเข้าไปดูมากกว่ามันจะสวยงามกว่า นะ ตอนเด็กเนี่ยผมได้เกือบเต็มพิพิธภัณฑ์เลย จริงๆ เพราะว่าผมจะไม่ค่อยงกตังกับเกมนี้เท่าไหร่ นะฮะ โอเค แล้วก็ไปดู เดี๋ยวซากฟอสซิลกันเลยปะ นี่กว่าจะคุยเสร็จ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะมีหลายอย่างอยู่ เฮ้ยนี่ตุ๊กแกร้องไวมากนะครับอันเนี้ย บอกแล้วถ้าผมไม่อัดเกมอ่ะไม่ร้องหรอก เกลียดมากเลยตุ๊กแกตัวเนี้ย โอเค อยู่ไหนวะกระดูกแมมมอสกระดูกแมมมอสกระดูกแมมมอสนี่ไง เห็นไหม แมมมอส หัวไม่มีแล้วกูจะเชื่อมได้ไหมเนี่ยว่าแมมมอสอ๋อเนี่ย หัวเราเฮ้ยหัวเราไม่หัวควาย กำเอาหัวควายมาใส่ชิบหายแล้วกูเพิ่งสังเกตนี่ ส่วนอื่นก็จะเหมือนกันนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตู้คล้ายๆบรรยากาศให้ปลานกอยู่อะไรอย่างนี้ตรงนี้ก็จะเป็นป่าตู้น้ำป่านะฮะตรงนี้ห้องวาดภาพห้องวาดภาพนี้ผมไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็ทำอะไรก็ไม่รู้นะอ๋อหาหมอจำได้ โอเค แล้วก็ออกจากพิพิธภัณฑ์ไปเลยนะฮะ เตรียมไปขายของกระลุมทองนุกโอเค ตอนนี้อัดมาได้13นาทีแล้วโอ้บัดเจ้าพระเจ้าโจ๊กมันเปลืองมาก โอเคเดี๋ยวตกปลาอีกสักตัวมาตกปลาแล้วไปให้พิพิธภัณฑ์หน่อย แล้วก็จะเอาของไปขายกับลุงทองนุกและทำการชดใช้หนี้ให้ดูแล้วจบคลิปเลย จริงๆจริงๆ อย่าดักอย่าดักจริงๆ ส่วนใหญ่ปลาดีๆจะอยู่ริมทะเลนะฮะจริงๆเชื่อกูดิ เชื่อผมเชื่อผมเชื่อผมว่าลุง โอเค วิ่งอ่าฮะ เราก็ตกเป็นลาย จ๋อม จะเห็นเงาปลาตอดอยู่นะฮะ ตึง ตึงโอเคเมื่อกี้เฟลนะฮะโชว์เฟลให้ดูหรอก ต้องให้ทุ่นมันจมก่อนนะฮะแล้วค่อยดึง ผมแค่เล่นให้ดูว่าเล่นอย่างเมื่อกี้มันไม่ดีนะอะไรอย่างงี้โอเค โอ้ยยุงกัดโอ้ยยุงเยอะเด็กๆก็ระวังด้วยนะฮะไข้เลือดออกโอเค ทะเลนี้ไม่มีปลาเลยหรอครับ เอ้ยเดี๋ยวเห็นละเดี๋ยวดึงวัชพืชกัน save world save life ไปเลยไฟ fishing โอเคนะฮะ ลุ้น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 ต่อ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 จมไม่ได้นะฮะใจร้อนเกิน โอเคไปหาตัวใหม่ งำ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  เนี่ย ตัวเล็กด้วยโอ้โห จะได้อะไรไหมเนี่ยเงาตัวตีดเดียว โอ้โห จะตุปลาเลยปลาทูปะเนี่ย ใช่แน่เลยปลาทูอย่างเงี้ย ชัดเลยชัดเจน แล้วปลาก็หนีไปแล้วซะด้วยโอ้โห เครียดเลยเนี่ย เครียดเลย โหเครียดแล้วเครียดแล้วอย่ากรีดร้องกรีดร้องโวยวาย เฮ้ย เนี่ยมีเบรกด้วยชอบเอ๊ะลืมเลยครับดูนะครับ เอ๊ะวิ่งวิ่งวิ่งกันวิ่งกัน เอ้า ลืมแล้วกดเบรกไง ปล่อยแม่ง <laughs> มันจะมีกดเบรกอยู่ ว่ายวิ่งหาปลานะฮะตอนนี้ จะตกปลาได้ไหมในชาตินี้ นะ ไม่เห็นเงาปลาเลยเว้ย นี่ไง โอ้ลืมบอกไปนะฮะถ้าเกิดสมมติเราวิ่งริมนี้เกินไปเนี่ยปลาเห็นมันก็จะตกใจ ว่ายลงน้ำไปนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งความสมจริงใน เกมนี้เลยนะฮะ Call of Duty ยิงแล้วกลับตีอีกแล้วครับท่าน ผมว่าเอาของไปขายก่อนเนี่ยยังจะคุ้มอีกนะเนี่ยจริงๆ เครียดเลยอะ เดี๋ยวของไปขายก่อนแล้วก็ แล้วไปใช้นี่แล้วตกปลาปุ๊บเอาไปใส่พิพิธภัณฑ์จบคลิปเลยไง แหมฉลาดจริง โอเคนะฮะ เฮ้ ฉันต้องการขายของจริงๆนะ โอเค ของที่ต้องขายของที่จะขายนะฮะนี่ขายส้ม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  ส้มส้ม ส้ม มะนาวขันกูดเป่าลูกโป่งเอาไปเลยลืมแล้วสัตว์แม่ไม่ เคยร้องตอนเข้าค่ายนะฮะลืมแล้ว <laughs> ส้มมะนาวมะกรูดใช่ไหมวะเอ้ย อะไรวะปล่อยแม่ง โอเคนี่พอยต์อยู่เท่าไหร่ เห็นไหมครับ10แต้มเหลืออีก290ซื้อไปเถอะอีก100อีก10ประมาณ15ครั้งอะ ประมาณ15ครั้งได้15หรือ30ครั้งเนี่ยลืมเอ้ย10 30ครั้งเฮ้ย ลืมแล้วปล่อยแม่งโอ้ย <laughs> นะฮะ โอเค เราจะมาตกปลากันให้ได้นะครับ งำงำงำงุมงุม งุมงุม นี่ไงจะหนีเขาไปไหน มามอบมามอบ หนึ่ง <laughs> เสร็จกูแน่มึงเสร็จกูแน่ มึงเสร็จกูแน่ แน่ตกหมึกนะฮะอย่างนี้ ตกหมึกนะฮะ ส่วนนี้ตกเบ็ดนะฮะเอ้ยอย่าคิดกันอย่าคิดลึกอย่าคิดลึกอย่าคิดลึก ตกเบ็ดก็ตกปลาแหละ โอเค อ้าว อะไรอะ อ๋อมันหลุดไปเหรอสายมันขาดหรืออะไรอะ อันนี้ผมไม่เคยเจอกรณีนี้เลยเนี่ย กรรม โอ้ เอาปลาไปสัก2ตัวเข้าไปที่เจอพันที่วันนี้ โอเค นี่เนี่ย โอ้ยไอปลาน้อยปลาน้อยกอยใจ เออ โอเคนะฮะเสร็จแล้วเสร็จโจรโอ้ยเหี้ย แม่งกูตกเป็นแต่หมึกไงวะ โอ้เซ็งจิต เซ็งจิต เซ็งจิตอยู่นั่นแหละจิตจิตจิตอยู่นั่นแหละ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่เคยฟังไม่เคยฟัง ตกได้แต่หมึกหมึกอยู่นั่นแหละได้แต่หมึกอยู่นั่นแหละ เอียด เจอของดีของแรของแท้ต้องมีปาปริก้าอยู่หน้ากล่อง ฟอสซิลนะฮะโอเค โชเดะแม่ได้ฟอสซิลจริงด้วย <laughs> โอเคนะฮะ อุ๊ <laughs> วิ่งเลยครับวิ่งเลย บุ๊กโอเค บอกแล้วเกมนี้ Call of Duty ยิงนกกาบตีน เอาฮานะอย่าดราม่าอย่าดราม่า เราก็ถือไว้ อ๋อเดี๋ยวถือไม่ได้เหรอ วะ ได้ดิถ้าจำไม่ผิดมันได้ Equipment โอเคเนี่ย ถือได้ ไม่ได้เหรอวะอะไรกัน เนี่ย ไม่ได้โอเคปล่อยแม่ง โอเคเราต้องอย่างนี้เอานะฮะ นี่โดเนทไปเลย โอเคโอเคนะฮะ เขาก็จะถามว่าเราต้องการเอาของอะไรมาบริจาค เนี่ยเอาขายไปเลย เอาให้ไปเลย โอ้โอ้ไม่เฮ้ยอะไร โอ้ทำไมแม่งทำลูกตกใจขนาดนั้นกำของแรงได้เลย No thank เอาไปเถอะกูให้ มึงไม่ต้องจุดจุดจุดหรอกมึงญาติไก่บอลเอ้ยมึงไม่ได้ไก่โต๊ะจุดอยู่นั่นน่ะจุดจุดจุดอยู่นั่นแหละ ได้อะไรอ่ะ นี่ ทำไมอ่ะไอ้ฮูก เพราะเรื่องกะโหลกกะลาแค่นี้เองเหรอ ก็กูจุดแล้วอ่ะ มุกเฉยละไอ้กูยังจะเล่น <laughs> มุกเฉยแล้วกูยังจะเล่น <laughs> โอเคแน่มีบริจาคต่อ ปลาหมึก หมึกแดง เขาทำอาหารอร่อยดีนะไม่ใช่ละคนละคนละคนละอย่างเลย ตื้อตื้อเซนเซอร์ด้วยนะฮะ โอเค ต่อไปก็หมึกขาว เนี่ยมึงไม่เอามึงไม่ทำหมึกฟ้ามันด้วยเลย นี่ ทั้งชีวิตกูจมปักอยู่กับปลาหมึกนี่แหละ หรือใช่กู เฮ้ย โอเคเห็นไหม ตอนนี้เวลาอัดก็ สองทุ่มเจ็ดนาที นี่เวลาโอ้โหโคตรโคตรชอบเลยบอกเลย Call of Duty ต้องกราบตีน โธ่ ระบบเกมเขาเจ๋ง ไป ดู ซากฟอสซิลก่อนนะฮะ เราจะได้อะไร ฮ่า มันก็เป็นความลุ้นอีกอย่างเฮ้ยอะไรอะ ว้าว เป็นโครงกระดูกรางของไดโนเสาร์นะฮะ กู ไม่จริง ต่อไปเราก็ไปดูปลาหมึกของเราที่ห้องนี้เลย จะอยู่ที่หมวดหมู่ทะเลนะฮะผมจำได้ นี่ไงหมวดหมู่ทะเล เห็นไหมนี่ปลาหมึก หมึกขาวเราแล้วหมึกแดงอะ นี่แปลว่าหมึกแดงนี่ไง โอเคนะฮะสำหรับ Animal Crossing ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปยืนหน้าตู้กัน เอ้ย ไม่ได้ยังจบไม่ได้ ยังไม่ได้สอนการชดใช้หนี้เลยโถ ถ้าเกิดสมมุติน้องๆอยากจะชดใช้หนี้นะฮะกับลุงทอมนุกที่ติด 18,000 เพื่อจะอัปเกรดบ้านต่อเนี่ย เราควรไปที่ไหนโอเค ขั้นแรกก็วิ่งนะฮะอ้าวอยู่แล้ว น้องคิด ให้กูคานเหรอครับพี่ โอเค ใครนับได้มั้งเนี่ยว่าผมบอกว่าจะจบไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย โอเคสวัสดีครับกอตันไพ อยู่ไหนวะสารกลาง สวัสดีครับเป็ดสวัสดีครับพี่วี โอเคนะครับ เมื่อเรามาถึงที่นี่เสร็จแล้ว เราคุยกับป้าเพลลี่ นะฮะ นี่ เราก็ จ่ายค่า donate ไป นะฮะ โอเค เนี่ย ผมจะมาจ่ายค่าหนี้ครับ ไม่ต้องทำหน้าเครียดครับ เหมือนไม่ต้องทำหน้าเหมือนโลกจะสลายมาลายหายไปครับพี่ ครับครับครับ ครับ โอเคครับ เร็วๆครับ ให้ไวเหอะครับ ครับครับ เร็วๆเหอะครับ ครับครับ ย่าเสียแล้วครับ ครับ เต่า <laughs> เนี่ย มอง เรามาจับผิดตรงนี้กันดีกว่าครับ ร้องไห้แล้ว ย่าเสียเหรอ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็บริจาค เฮ้ย โดเนทนี่มันบริจาคใช่ไหม เดี๋ยวนะ ผมลืมละ โดเนทมันบริจาคสิ เดี๋ยว ถ้าจ่ายค่าบ้านต้องตรงนี้เปล่า เดี๋ยวลืมละ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดโดเนทไปนี้มันจะมีบริจาคอยู่ เนี่ย จ่ายค่าเนี่ย เนี่ยเพย์ นี่ โห เกือบบริจาคเงินฟรีอะครับ โห จ่ายไป 740 บาท confirm อ่ะ นี่เอาไปครับ ผมมีแค่นี้ครับ เย็ด โอเคครับ และเกมนี้ก็จะมีระบบฝากเงินด้วยนะฮะ โอเค อันนี้ก็ส่งเมล เนี่ย ไม่มีอะไรมาก เรื่องการฝากเงินรอเรามีเงินเยอะกว่านี้กัน ฝากไปสัก มาฝากหน่อยก็ได้ ฝากเงินครับ ครับ ครับ ผมต้องการจะฝากเงินครับ ผมขอเปิดบัญชีแบบออมทรัพย์ รายชั่วโมงครับ ครับ ภาษี 100% ต่อชั่วโมงต่อ1วิครับ เร็วๆนะครับ เป็ดคิด ฉันว่ามันไม่ได้นะ ทำไมไม่ได้วะ โธ่ งกเยอะ อ๋อ ฝากเงินอยู่นี่ โทษที โทษที โอเคนะ เดี๋ยว เฮ้ย ฝากเงินสิ นอกเรื่องอยู่ได้กู PS ครับ Save a letter นี่ไง นี่ฝากเงิน ฝากเงิน ยอดกระปุก โอเค เราฝากไป 500 บาท เราไป เศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ เนี่ย คุณทำรายงานส่งไปยกๆ นี่ ออม 500 เลย โอเค นะ ต้องเรียกอาจารย์มาดูซะละ นี่ไง ให้เกียรติสีอาจารย์วิชาเศรษฐกิจพอเพียงเลยโถ ปิดประตูด้วย ตึม โอเคนะครับ ก็ Animal Crossing ได้มาถึงจุดจบแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ ทุยไม่ใช่ละ โอเคนะฮะ สำหรับ Animal Crossing ก็ ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับเฮ้อ ตัวละครเราก็ชักง่วงแล้วสิ เอาดูเก็บทำไม มีอะไรให้นอกเรื่องตลอดกู จริงๆ มีอะไรให้นอกเรื่องตลอด โอเค เฮ้ย ตัวละครเราก็ชักง่วงแล้วนะครับ พอได้เวลานอนแล้วนะฮะ โอเค ฝันดี ฝัน อย่าฝันเปียกแล้วกัน ฝันดีด้วยครับทุกคน